สวัสดีครับผม The Winner Channel นะครับ ในวันนี้นะครับจะมารีวิวร้าน Little Cottage Cafe นะครับ ไปดูข้างในร้านกันครับ ครับ สวัสดีครับ ขอดูเมนูก่อนครับ
อ่าแฮจัดการ
อันนี้จะเป็นเมนูนะครับ
ไปแบบนี้
ผมเอาชาเขียวเย็นแก้วหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟข้างบนนี้เลยนะครับ
ได้
ครับผม เดี๋ยวจะไปข้างบนครับ
บุ้งบุ้งจ่ายค่าแค่เด้อ ครับ
เดี๋ยวคนที่ข้างบนเต็ม เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ขอโทษนะครับ เสิร์ฟตรงนี้เลยก็ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวในระหว่างนี้จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ตัดคลิปก่อนครับ โอเคครับ เมนูก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการชิมนะครับ โดยรวมรสชาติก็อร่อยนะครับ เมนูนี้ราคา สี่สิบบาทนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมาชิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตำแหน่งร้านไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ